วิกฤติการรอสอร้อยสส,อสยามเกิดการประทะกับฝรั่งเศสและสยามจำต้องเสียดินแดนส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไปเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตรอมพระราชหฤทยัยจนทรงพระประชวรในรัชสมัยของพระองค์เป็นยุคล่าอาณานิคมของชาติมหาอำนาจตะวันตก จนยึดประเทศเพื่อนบ้านได้โดยรอบสยามประเทศจึงตกอยู่ในวงล้อมถูกบีบคั้นอย่างรุนแรงทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองและการทหารไม่ผิดกับการผจญศึกสงครามครั้งสำคัญหากแต่พระองค์ก็ทรงสามารถนำสยามผ่านพ้นวิกฤติการการเสียเอกราชมาได้ด้วยพระปรีชาญาณอันล้ำลึก ด้านภายในประเทศทรงปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีการแต่งกายและการดำรงวิถีชีวิตก่อเกิดรูปแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่ผสมผสานกับตะวันตกได้อย่างลงตัวโปรดให้ปรับปรุงด้านการทหารตำรวจเศรษฐกิจการคลังกฎหมายการสารการแพทย์และการสาธารณาสุข พร้อมวางแนวทางการพัฒนาด้านเกษตรกรรมการคมนาคมการสื่อสารและสาธารณูปโภคด้านต่างๆให้ก้าวหน้าทันสมัยส่งปฏิรูปการปกครองกระจายพระราชอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินมาสู่กลุ่มคนต่างๆในรูปกระทรวงกลุ่มกองและการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นที่สำคัญ ทรงโปรดให้เลิกทาตและระบบไพร่พร้อมทั้งจัดระบบก,การศึกษาพัฒนาชาวสยามให้ทัดเทียมเท่าทันชาติตะวันตกด้านต่างประเทศทรง,งดําเนินพระราชวิเทศบายใช้การทูดนําการทหารเจริญทางพระราชมัยตรีกับประเทศเพื่อนบ้านและนานาชาติทั่วโลกโดยเฉพาะ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปถึงสองครั้งทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกจากทวีปเอเชียที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางจากทั่วโลกทรงได้รับการถวายปริญญากิติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษในพุทธศักราช2546องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณถวายพระเกียรติยศให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกตลอดรัชกาลได้เสด็จประพาสต้นและประพาสหัวเมืองต่างๆทรงสร้างรูปแบบความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดระหว่างพระมหากษัตริย์กับราษฎรอย่างไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ราษฎรทั้งหลายได้ประจักษ์ในน้ำพระราชหฤทัยและพระมหากรุณาธิคุณเป็นลนพ้นจึงพร้อมใจกันบริจาคเงินเพื่อร่วมกันสร้างพระบรมรูปทรงม้าถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีรัชมังคลาพิเศษถึงวันนี้พระบรมรูปทรงม้าได้เป็นพระบรมราชานุสศร ถึงพระมหากรุณาที่คุณอันยิ่งใหญ่อนเนกอนันต์ต่อแผ่นดินและชนชาติสยามของพระบาทสมเด็จประปิยะมหาราชของปวงชนชาวไทยอันเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทยได้น้อมรำลึกถึงความตั้งพระราชาหฤทัยของพระองค์ที่จะให้เป็นเครื่องหมายแห่งความรักสามัคคีของชนชาติสยาม และเป็นเครื่องหมายแห่งน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของชาติสืบต่อไป